ทีนี้ช่วงส่งท้ายปีค่ะ หลายคนเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ บางคนก็ลงใต้ไปเที่ยวทะเล หรือว่าบางคนเนี่ยขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยนะคะ ส่วนหลายคนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมไปที่นี่เลย ที่จังหวัดบึงกาฬถ้ำนาคาค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดหมายปลายทางของคนที่เชื่อ แล้วก็ศรัทธาในเรื่องของพญานาคนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็ได้มีการชมวิวทิวทัศน์ด้วย ข้อมูลล่าสุดนะคะ บอกว่าที่นี่มีคนจองคิวเข้ามาเยี่ยมชมถึงปีหน้าแล้วนะคะ กว่าจะได้เห็นวิวสวยๆ ความมหัศจรรย์ของถ้ำนาคาแบบนี้คุณผู้ชม นักท่องเที่ยวต้องใช้ความอดทน เดินเท้าขึ้นเขาเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร กว่าจะถึงสำนักสงฆ์ทิติสาราราม ตำบลโพหมักแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ พอไปถึงจุดหมายปลายทางต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการเดินทางจริงๆค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ลักษณะผนังถ้ำคล้ายเกล็ดงูขนาดใหญ่ หรือว่าเกล็ดพญานาคเลื้อยคดไปมา เชื้อเชิญให้ผู้ที่ศรัทธาในพญานาคเดินทางเข้าสักการะ ขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ใครที่มาที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าต้องถ่ายภาพนะ เพราะว่าสวยจริงๆ แล้วก็ระยะทางที่ขึ้นมาเนี่ยยากลำบาก แต่พอขึ้นมาเห็นวิวแบบนี้โอ้โห คุ้มค่ามากๆค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับได้มาชมถ้ำนาคาในวันนี้
อ๋อ ก็ดีใจมากเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะขึ้นมาถึงบนถ้ำเพราะอายุหกสิบแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงครับเห็นเห็นถ้ำนาคาแล้วมีความสวยงามอย่างที่เขาว่ากันไหม
สวยงามค่ะในขนลุกเลย <laughs> ค่ะ
อ่าหลังจากที่ขึ้นมาแล้วเราประทับใจอะไรมากที่สุดครับ
ก็ได้มาเห็นสิ่งที่ว่าที่เราดูแต่ในในทีวีเนาะดูแต่ในโฆษณาพอเรามาเห็นของจริงก็คือมันเกิดความศรัทธาค่ะ
ระยะหลังๆเราก็จะเห็นดารานักแสดงนะ ไปที่นี่กันเยอะเลยนะคะ พอไปเสร็จก็มีการแชร์ภาพผ่านโลกโซเชียลด้วย ทีนี้สำหรับคุณผู้ชมค่ะที่ฟังเรื่องนี้แล้วอยากจะไปสัมผัสความสวยงามของถ้ำนาคาต้องบอกเลยนะคะ ว่าต้องจองล่วงหน้าค่ะ โดยขณะนี้ทางอุทยานแห่งชาติภูลังกา ได้ขยายระยะเวลาการจองล่วงหน้าผ่าน Application คิว คิว จาก สิบห้า วันเป็น หกสิบ วัน โดยแต่ละวันเนี่ยรับไม่เกิน ห้าร้อย คนเท่านั้น ทำให้ล่าสุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยคิวจองคุณผู้ชมยาวไปถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีหน้าแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่จองคิวได้ก็อย่าลืมตรวจความพร้อมของตัวเองด้วย ว่าตรงตามเงื่อนไขที่ทางอุทยานอนุญาตหรือไม่ นั่นก็คือเรื่องของการได้รับวัคซีนครบโดสไหม สองเข็มไหม แล้วก็อย่าลืมค่ะคุณผู้ชม พกน้ำดื่ม พกถุงมือติดตัวไปด้วย
อืม
นอกจากนี้ยังมีกฎของทางอุทยานนะคะ ที่ออกมาห้ามโดยเด็ดขาดเลยก็คือ ห้ามทิ้งขยะ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดอกไม้ ธูปเทียน หรือว่าแป้งฝุ่นขึ้นไปบนภูลังกา
ครับ
ที่สำคัญยังห้ามก่อกองหินเป็นองค์พระธาตุ ห้ามแตะต้องหรือว่าสัมผัส แต่ไม่ห้ามเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจกลับบ้านนะคะ
อืม
อืมเออผมชอบนะ ห้ามดอกไม้ธูปเทียนหรือแป้งฝุ่น
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวไปปะปะปะ
หาเลขเหรอ?
ใช
เลขมา
่
มันก็จะขาวโพลนไปหมดแหละ
อืม
อืม
ธรรมชาติก็ถูกแปดเปื้อนไปนะครับ
ค่ะ ต้องช่วยกันรักษาค่ะ
อ่ะ